บอกก่อนเลยนะ อันนี้รีวิวจากคนที่ใช้จริงๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหานกเขาไม่ขันไม่อึดไม่ทนไม่แข็งล่มปากอ่าวบ่อย ต้องตัวนี้เลยอ๊อดอ๊อดแค่ชื่อก็โดนใจแล้วนะฮะผมลองตัวนี้เข้ากล่องที่2แล้วอ๊อดอ๊อดสมชื่อ แต่ก่อนอ่ะ 20-30 นาทีรอบเดียวก็พอแล้ว ตั้งแต่ได้อ๊อดอ๊อดมาเนี่ย1ชั่วโมงต้องมี 1 ชั่วโมงครึ่งก็ทำมาแล้ว ฟื้นตัวเร็วต่อรอบไวเม็ดเดียว2 รอบ 3 รอบต้องมี จริงๆรถเราก็แรงอยู่แล้วแหละ แต่ก็มีอ๊อดอ๊อดไว้ modify หน่อย จะได้อึดขึ้น ทนขึ้น ขับได้นานขึ้น จัดเม็ดเดียวก่อนออกศึก บอกเลยมาเต็มแรงม้า นี่เลยเพื่อนๆ นี่ 1 กล่องเนี่ยมันจะมีอยู่4 เม็ด นี่นะฮะ กินให้ดู กินตัวเนี้ยประมาณนะครับ40 นาทีก่อนออกศึก1 กล่องอ่ะมี4 แคปซูลนะเพื่อนๆ พกพาง่ายพร้อมออกงาน มันจะเข้มข้นกว่าในท้องตลาดนะเพื่อนๆ และเขาก็คัดสรรนะครับ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ไม่ว่าจะเป็นโสมเกาหลี ถั่งเช่าจากทิเบต สารสกัดจากกระชายดำ และก็สารสกัดจากหอยนางรม แล้วก็ยังมีสารสกัดมากกว่าอีก10 กว่าชนิดนะครับที่อยู่ในกล่องนี้ ที่จะช่วยบำรุงร่างกาย เสริมสมรรถภาพ ลดอาการอ่อนเพลีย เลือดลมหมุนเวียนดี และยังช่วยให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยด้วย ใครสนใจก็ทักแม่ค้าเข้าไปเลยนะ ผมแนะนำไม่เก่งหรอก แต่กินแล้วดีจริงๆ เลยมาบอก